ลูกแม่ ฮัลโหล ฮัลโหล เจมส์เหรอลูก
แม่ แม่ช่วยผมด้วย ถ้าแม่มาช่วยผมอะผมติดคุกแน่เลยแม่ แม่ช่วยผมด้วย
เกิดอะไรขึ้นเจ้าเจมส์
คือผมขับรถไปชนกับโรลส์รอยซ์อะต้องจ่ายค่าเสียหายเขา3 ล้านนะแม่แม่ช่วยผมด้วยนะ
อะไรนะ3 ล้าน
ใช่แม่แม่ต้องช่วยผมนะ ถ้าแม่ไม่ช่วยผมอะผมติดคุกแน่เลยแม่
แล้วแม่จะไปหาเงินตั้ง3 ล้านจากไหนล่ะลูก
ที่ดินเราไงแม่ แม่จะไปจำนำหรือไปจำนองอะไรก็ได้ขอให้มีเงิน3 ล้านมาช่วยฉันก็พอนะแม่ รีบๆเลยนะแม่
เจมส์ เจมส์ นี่แม่ต้องเสียที่ดินที่บรรพบุรุษให้ไว้ เพราะลูกชายเหรอเนี่ย
ป้า ป้าดาใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ เองคือ
ฉันแอนไงจ๊ะป้าจำได้ไหม
อ๋อ แอนลูกยายแมวเหรอ
<laughs> ใช่จ้ะ ป้าเอาน้ำอะไรดีจ๊ะ
เอาน้ำแดงก็แล้วกันนะ
ได้จ้ะถ้างั้นป้านั่งรอก่อนนะ
จ้ะ
นี่จ้ะ
ขอบใจจ้ะ เดี๋ยวนะ ล่าสุดน่ะป้าได้ยินแม่เองบอกว่าเองไปทำกิจการใหญ่โตอยู่กรุงเทพไม่ใช่เหรอ แล้วไงเองมาเปิดร้านน้ำชงอยู่บ้านนอกแบบนี้ล่ะ
พูดแล้วก็โมโหตัวเองไม่หายเลยอ่ะป้าโง่สิ้นดีเลย
ทำไมมีอะไร
ก็ฉันน่ะสิ เรียนจบตั้งปริญญาเอก แต่ว่าโดนพวกมิจฉาชีพหลอกเอาอะ
เฮ้ยจริงเหรอแล้วโดนไปเท่าไหร่อ่ะ
หมดบัญชีเลยอะป้า แบบเนี้ยไม่เรียกว่าโง่แล้วจะเรียกว่าอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวนี้ พวกมิจฉาชีพอะมันเยอะเต็มไปหมดเลยป้า ป้าต้องระวังนะ แบบป้าเนี่ยเป็นเหยื่อชั้นดีเลยแหละ
ฮัลโหลลูก
แม่ แม่ได้เงินมาช่วยผมหรือยังอะ
แม่ไปธนาคารมาแล้วลูก แม่ลองเอาที่ไปจำนองเขาดู แต่เขาให้แม่กู้แค่ล้านเดียว แม่ก็เลย
ถ้ามันยากนักอะก็ขายให้มันจบๆไปเลยสิแม่
แต่มันไม่ง่ายนะลูกที่จะหาคนมาซื้อนะ ที่ดินเราไม่ได้ทำเนทองแบบนี้
แม่นี่แม่อยากเห็นหนูเขาไปอยู่ในคุกใช่ไหมแม่
ไม่นะเจมส์
แม่ไม่รีบหาเงินมาให้หนูเลยนะหนูไม่อยากติดคุก
เดี๋ยวเจมส์ตอนนี้ลูกอยู่ไหนเจมส์เจมส์ หืม โทรไม่ติดแล้ว
ป้า ป้ามีเรื่องทุกข์ใจอะไรเหรอจ๊ะ
ก็เจมส์สิ ตอนนี้มันกำลังเดือดร้อนป้าก็เลยจะขายที่เอาเงินไปช่วยเหลือมันน่ะ
โห ถึงขั้นขายที่เนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะป้า ฉันเห็นใจป้านะ ป้า เอาแบบนี้ไหมคะ ป้าลองไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดู ป้าไปบนบานศาลกล่าว ให้มีคนมาซื้อที่ป้าเร็วๆไง
ถ้าไม่รู้จะไปพึ่งทางไหนอ่ะป้าก็คงต้องพึ่งทางนั้นแหละแอนป้าขอบใจเองมากนะ
จ้ะ
พี่แอน เอาโกโก้แก้วหนึ่งจ้ะ
ได้จ้ะ
เอองั้นป้าไปก่อนนะ
จ้ะ เอาโกโก้ใช่ไหมจ้ะ
โอ๊ย เอ้า เดินชนแล้วไม่คิดจะขอโทษหน่อยเหรอ
ช่วยหน่อยนะคะเจ้าสัว ช่วยซื้อที่ดินผืนนี้หน่อยนะคะฉันขอร้องล่ะฉันต้องใช้เงินจริงๆ
โอ้ย3 ล้านแพงไปสำหรับทำเลตรงนั้นน่ะโอ้ให้ลื้อได้เต็มที่ก็1.5 ล้านเอาก็เอาไม่เอาแค่นี้แหละ
เจ้าสัวเจ้าสัวเดี๋ยวก่อนสิคะเจ้าสัวเจ้าสัว ไม่มีใครสู้ราคาจริงๆแล้วจะเอาเงินที่ไหนเนี่ยเจมส์แม่จะช่วยลูกได้ยังไงอ่ะ
ป้า ผมมีวิธีทำให้ป้าเนี่ยหายทุกข์ใจได้ด้วยนะ
ไอ้เบใช่ไหมเนี่ย ฮะ
ใช่แล้ว ผมเบเอง
ไอ้เบ ข้าไม่เจอเองตั้งหลายปี เอ็นนี่หล่อขึ้นเป็นกองเลยนะ ไหนใครว่าบอกว่าเองติดคุกไง
ป้า นี่ป้าไม่ใช่คนอื่นเหมือนกันหรือไงเนี่ย
โถเอ้ยข้าก็ฟังเขาเล่าต่อมาอีกทีหนึ่งนะ ว่าแต่ว่า เมื่อกี้เองพูดว่าเองมีวิธีให้ข้าหายทุกข์ใจ มันหมายความว่ายังไง
คืออย่างนี้ป้า ป้าเคยได้ยินชื่อครูกายแก้วไหม ครูกายแก้วเนี่ยช่วยป้าได้นะ แค่ป้าเนี่ยเคารพบูชาขอพรครูกายแก้ว ป้าก็จะสมหวังดั่งใจหมายเลยแหละ เพียงแค่ป้านะ จ่ายค่ารถ ค่าจองคิว แล้วก็ค่าของบูชานิดหน่อยอะประมาณ 49,999 บาท ปัญหาของป้านะก็จะหมดไปภายในเวลาไม่ถึงวันด้วยซ้ำ ป้าสนใจไหม
จริงเหรอวะไอ้เบ ที่เองพูดมาทั้งหมดน่ะมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
จริงสิป้าดาแค่ป้าเนี่ย เอาเงินมาให้ผมเนี่ยนะผมจะจัดการทุกอย่างเอง
เอาก็เอาวะ ไม่รู้จะไปพึ่งทางไหนแล้วก็พึ่งทางนี้ละวะ เจมส์รอแม่หน่อยนะลูก
โอเคป้า งั้นเดี๋ยวตอนเย็นๆวันนี้เนี่ยฉันจะรับป้าไปบูชาครูกายแก้วโอเคไหม
ขอบใจมากนะเบขอบใจจริงๆ
ครับป้า
รอหน่อยนะลูก แล้วนี่เมื่อไหร่ไอ้เบมจะมาล่ะเนี่ย
นี่ เป็นไรอะ เห็นนั่งคิดแบบนี้อยู่คนเดียวมานานแล้วเนี่ย
ฉันก็กำลังนึกถึงไอ้ผู้ชายคนเมื่อวานน่ะดิพี่ ฉันว่า มันเหมือน ไอ้เบเลยอะ
ผู้ชายคนไหนอะ
ก็ผู้ชายคนที่มันเดินชนฉันตอนที่ฉันสั่งโกโก้พี่ไง ฉันว่าต้องใช่มันแน่ๆเลยอะพี่
มันออกจากคุกแล้วเหรอ ได้ข่าวว่ามันติดคุกอยู่ไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะดิพี่
ป้าดาจะไปไหนจ๊ะเนี่ยแต่งตัวซะสวยเลย
ป้าดาจะไปกรุงเทพอ่ะ
ไปทำไมจ๊ะกรุงเทพ
ก็ไอ้เบมันบอกว่ามันจะพาป้าดาไปบูชาครูกายแก้วอ่ะ
อะไรนะ ไอ้เบที่มันเคยติดคุกกันเหรอป้า
ฮะ ไอ้เบมันเคยติดคุกจริงๆเหรอ
ใช่จ้ะป้าข้อหาหลอกลวงต้มตุ๋น
ว่าไงนะ นี่อย่าบอกนะว่า
ป้า อย่าบอกนะว่าป้าโดนมันหลอกอ่ะ
ไม่รู้สิมันบอกป้าว่าจะพาป้าไปบูชาครูกายแก้วที่กรุงเทพอ่ะตั้งแต่เช้าแล้วจนป่านเนี้ยมันยังไม่มารับป้าเลยอ่ะ
นี่ ป้ายังไม่ได้จ่ายเงินให้มันไปใช่ไหม
จ่ายไปแล้วอ่ะ 50,000
ฮะ
ตั้ง50,000แล้วป้าให้มันไปได้ยังไงอะ
ไม่รู้ ตอนนั้นน่ะป้าหน้ามืดตามัว เพราะป้าทุกข์ใจเรื่องเจ้าเจมมันมากอ่ะพอมันพูดว่าครูกายแก้วช่วยได้ทุกอย่างป้าก็หลงเชื่อมันน่ะ ให้ค่าไปจองคิวค่าของบูชาแล้วก็ค่ารถ แล้วนี่ป้าโดนมันหลอกแล้วเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิจ้าป้า
ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย
ป้า
หมด ป้าต้องเสียเงินทั้งหมดที่ป้าเก็บไว้แล้วป้าต้องเสียลูกชายด้วยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ป้า
โถป้า
ไม่จริง
โอ้ย
ทำไม ป้าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ถ้าลูกยังมีบุญอยู่ยังมีความดี ขอให้ลูกได้เงินก้อนสุดท้ายลูกคืนด้วยเถิดสาธุ
เดินไป
ปล่อยนะเว้ยบอกให้ปล่อยไงวะ
ไอเบ
เออฉันเองมีอะไรไหม
ไอ้เบเงินค่าเอาเงินค่าคืนมาเงินค่าอยู่ไหน
โอ้ยน่ารำคาญจริงเลย
เงินของป้าอยู่นี่ครับ
เงินป้าจริงๆด้วยขอบคุณคุณตำรวจมาก
แล้วเงินของป้ายังอยู่ครบทุกบาททุกสตางค์ไหมครับ
ขอบค่ะขอบคุณคุณตำรวจมากนะคะขอบคุณจริงๆ
แล้วคุณตำรวจไปจับไอเบนี่ได้ยังไงคะ
ผมได้รับคำสั่งตามดูพฤติกรรมมันตั้งแต่มันออกจากคุกแล้วล่ะครับเพราะเวลามันออกจากคุกอ่ะมันชอบมาก่อเหตุหลอกลวงต้มตุ๋นทุกครั้งเวลาที่มันออกจากคุกอะครับ มันอ่ะ เข้าคุกเป็นว่าเล่นเลย อยู่นิ่ง นี่แกเริ่มแล้วสินะ
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีเบ เจอกันอีกแล้วนะ แกเอาเงินไปคืนป้าเขาด้วย แล้วก็ตามไปกับฉันที่โรงพักอ่ะ
เฮ้ย
บ้านเก่าแกไง
ไม่ผมไม่ไปเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ไป
โอ้โห นี่เข้าคุกเป็นว่าเล่นเลยเหรอเนี่ยสันดานโจรจริงๆเลย
ก็หุบปากไปเลยนางบิว
คุณตำรวจคะ จับไอ้เบมันเข้าคุกไปเลยค่ะไอ้พวกมิจฉาชีพเอามันเข้าคุกไปเลยค่ะ
เฮ้ย
ได้ครับ
ไปเฮ้ยไปเฮ้ยไป
ป้าคะ ป้านี่โชคดีมากเลยนะคะรู้ไหมที่ได้เงินคืนนะคะ
โชคดีอะไรล่ะป้ายังหาเงินช่วยลูกชายป้าไม่ได้เลย สงสัยลูกชายป้าต้องติดคุกแน่ๆเลย
ป้า หนูมีวิธีแล้ว เดี๋ยวหนูเนี่ยจะให้ไอ้จอนเพื่อนเก่าหนูที่เป็นฝรั่งเนี่ยมาซื้อที่ป้า
มันจะดีเหรอแอน ที่ดินน่ะมันทำเลไม่สวยอะไรเลยนะ
ป้าไม่ต้องห่วงเลยนะไอ้จอนเนี่ยมันติดหนี้ชีวิตหนูอยู่มันต้องช่วยหนู มันบอกว่าถ้าเกิดว่าหนูเดือดร้อนนะให้บอกมันทันทีมันจะรีบมาช่วยเลยป้าหนูว่าทางเนี้ยเป็นทางที่ดีที่สุดแล้ว
งั้นก็ขอบใจพวกเองมากเลยนะขอบใจมากนะแอนนะ <laughs>